กูถ้าได้สิบล้านเดี๋ยวกูตั้งตัวสักที ทำเปลือกอ๋อ กู ไอ้เดียว ซื้อตีสักพันไรแล้วปลูกอ้อย อ้อยโลห้าบาทขายต่างลำ แต่นี่หน้าแรงไปข้างหน้าก็ขายหน้ามอยตามริมดน ปั้นรายกูปลูกประมาณสักร่องลานลำ ได้ลำหนึ่งห้าบาทร่องลานลำร่องห้าสิบได้สิบล้าน กูกูหวำเจ้โอ้ยน้ำเจ็ดจ้า กูถ้าได้สิบล้านถ้าได้จริงๆผมให้พี่แดง กูเลี้ยงงัวหนึ่ง งัววังนี้มันแป้งกันหน่อยเออแล้วเราอยู่ไอ้ดินติดกันว่าใครรวยก่อน กูซื้อดินสักพันรายแล้วกูซื้องัวสักพันตัว เออ งัวกินยาหน่อยปล่อยไปเลย มันแต่ว่ากินมันเองแหละ อย่าก้าวตัวน้อยกูนะ เลี้ยงงัวมันต้องหลำโอ้แต่กูรถจอหมูก็ตั้งปั้นตัวนึง ปลูกอ้อยมันต้องตำรั้วเลย มันเป็นอาณาเขตบริเวณพื้นที่เรา กูรถตำรั้วตั้งปั้นรายกูได้ไหมไปไหน แต่ว่าตายายไหนก็ตัวน้อยกูควันหนองคอยได้แน่ควันหนองกูแจ้งความเลยแจ้งความแล้วข้าวอ้อยกูล่ะ เดี๋ยวตลกไปโรได้ไหมกูนู้ตังเออแต่ว่านะ ที่ต้อยกันแล้วไม่โดได้กี่ตัง เออนะแต่ว่ากูก็ไปโดยเจอลูกหัวในตังปันแต่กูก็หยอดอ้อยไม่โดยห้องในที่นู้ เออไปกันตาลูกเออ แล้วแม่นะครับ แม่ถ้าว่าให้กายโลกวันนี้ อันแรกความปลื้มใจหน่อยพ่อแม่แม่ลูกเรียนจบวันรับปริญญากันนี่แม่เอ้ยมากันแต่ภาคใต้พันเราดีใจลูกเรียนจบ กูฮะนี่เด็กกูยังนึก บัดจี้คนในรถเลย เปลือกอ๋อพอดีก็รับปริญญา ก็นั่งรถกลับบ้านเรารอบไทย ก็นั่งคุยจบไรอ่ะพี่ของเติ้น วิศวะ โตก็ต้องไปทำงานอยู่ปากเนื้อโต แควนของกายโยประนุของเติ้นของจ้านจบแปดคนหนึ่ง ไอ้คนนู้นจบไอ้นี่ก็เราอยากไม่ตกโยธนาการ ตั้งรถคิดว่าก็จบคนนั้นเป็นกูหนังแหนง ซอยขึ้นมารับโลกกัน เพื่อลุดแต่กล่องเพลมของกู จึงเลยกูจึงเลย คนนั้นมันจึงคิดมารับโลกกลับจบไหนของฉันก็จบแต่บอกไม่ได้ เราก็ป้อมไม่จบดีเพื่อเพื่อมาเรียนต่อละ ก็ห้าร้อย หลักเจียกก็นี่ หลักเจียกก็ติดตึงกล่องเพลมหัวมันติดมากันเซ่ตัวแล้วได้เจียกโอ้ เรื่องนี้พอไม่ออกที่ใหญ่เออไม่ออกรอดกูอ่ะ นั้นแม่รอผมก่อนนะครับ ผมจะชวนพี่นุ้ย พี่เท่งไปนะ แล้วเออไปลูกก็ไม่ต้องห่วงแม่ตื้อดีๆอันเผื่อดีจริงมาเถอะนั่นไม่เป็นไรแล้วครับ อ๋อแล้วเข้ามาสู่ภาพหนังกราบลา อ๋อไม่ว่านำมาเลย อ๋อนี่จิตห่วงใหญ่แม่มีสบาย มารดาอยู่ภายหลัง ยาตีหนึ่งตึงแล้ว ออดซอกแปวยังวังจนกระตั้งขึ้นกราบบาทราชราชัน อ๋อนั่นคือราชราชัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกครับพี่น้องครับกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี สวรรค์ย่อมจะบัญชาฟ้าย่อมจะบันดาลสิ่งที่ดีให้กับคนที่ดี เกรียงศักดิ์นำมาลัยมหาโชคลาภ ทุกด่านทุกสถานที่ต่างก็ให้ความสะดวก จนกระทั่งเขาได้นำมาลัยพวงนั้น เดินผ่านเข้ามาในท้องพระโรงหลวงของพระมหานครสองแคว สวัสดีครับ ผมได้เนี้ย อ๋อวางลงก่อนพ่อหนุ่มผมได้นะครับรู้แล้ววางลงก่อน พอแล้วไม่ว่าจอมเวียงวงทรงทอดเน เราสังเกตพวงมาลัย จอมเวียงวังทรงตอนเนตรมาสังเกตมาเลย ยอมรับว่าขององค์ยิ่งไหม ในใจใดเป็นเจ้าของ ผู้ใดใครแรกจับ แล้วนี่กับมาเลยตองมาเป็นผู้แรก จับแรกตองนั่นแหละคือเจ้าของมาเลย อ่า เรายอมรับว่าเป็นมาลัยของลูกเราจริง ใครเป็นเจ้าของมาลัยเนี่ย ได้ใครนะคะเสด็จแม่ พวงมาลัยของลูกได้ใครคะ แม่ดูไม่ทันลูก แต่เห็นคนที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละถือเข้ามา จับแล้วคุณขอให้ได้คนหน้าสุดนั้นแหละ ถ้าเกิดไม่ได้หน้าสุดจริงๆก็ขอให้สวรรค์ช่วยได้คนหลังสุด ได้คนไหนก็ต้องแต่งนะลูกนะ ถ้าเกิดได้คนอยู่กลางแม่คะแต่งงานแล้วลูกไหมจะไม่ไปไหนด้วยหรอคะ ทำไมอะลูกก็ต้องคิดว่าหนูเลี้ยงวัวชนแน่นอนเลย ยอมรับแล้วไหม มึงหน้าเหมือนวัว ข้ามฟาดไปไล่คนเลยหัวเราเหมือนกู เว้ยเหมือนมันเพราะกูเกิดก่อน อ่ะอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันใครเป็นเจ้าของมาลัยนี้ผมครับผมครับนะชื่ออะไรอะผมครับนี่ ท่าทางเป็นเด็กชนบทรองเท้าก็ไม่มีสวมพนันแล้วกับคนบ้านป้อมหลับไฟไหม้ละลบอย่างโยะ สอย ไอ้เดี๋ยวทอดตังค์กูใจเทียนะ แต่วันนั้นมันเว้นเพื่อ มืดมืดเลย ตึงในห้านก็แล้วเจ้าคนพวกเมียทอดเกลือกตัง ตึงตีนมันเต่ากันเลยก็พวกกับเมียกูลักได้ก็เมียข้างของพวกข้าง พวกปัดพลูตีนกูจะเดินสู้ปลาตำปลามา เดินมา พอย่างข้างซ้ายสู้ข้างขวาตำ เออนายหนูนุ้ย ชื่อหนูนุ้ยใช่ไหม ครับ แกรู้พูดยังไงกูเจอหนูนุ้ย ฮะ ก็นายคนนี้ ที่ผู้ได้มาลายนี้ชื่ออะไรผมชื่อเกรียงศักดิ์ครับเกรียงศักดิ์ แล้วก็นายหนูนุ้ยใช่ไหมเมื่อกี้เรียกชื่อนายหนูนุ้ยใช่ไหมใครเรียกผมครับแล้วชื่ออะไรเราเตงครับเออ นายเกรียงศักดิ์เป็นเจ้าของมาลัยใช่ครับ แล้วนายหนูนุ้ยกับนายเท่งมาใหม่ อยู่ในเหตุการณ์ครับผมชวนมาเป็นพยานให้ผม การจะเป็นพยานมันมีทั้ง ผลดีและก็ มีทั้งผลเสียนะนายหนูนุ้ย นายเท่งต้องเข้าใจ แต่นายเกรียงศักดิ์เอาสิทธิผู้อื่นมาแอบอ้างและสร้างพยานเท็จขึ้นมานี่พยานทั้งสองก็ถูกประหารชีวิตร่วมกับนายเกรียงศักดิ์ ฐานเป็นพยานเท็จ เข้าใจไหมนายหนูนุ้ยประหารชีวิตน่ะ ไม่ใครเข้าใจครับอ้าว แต่ถ้านายเกรียงศักดิ์เป็นเจ้าของมาลัยนี้จริง เราสอบสวนแล้วว่าเป็นเจ้าของมีสิทธิจริง พยานทั้งสองก็ได้รับรางวัลด้วยเข้าใจดีครับเออ กูจะร่วนกันเจอเล่ากูกว้างไม่ได้ยินเด็ดแต่ว่าชวนมึกแล้วเลยจัดเจนเลยนี่ แต่ตีเจ้าเล่าแรกไม่ต้องชวนแต่กูอ่านออกไปตึงว่าใจแล้วหนูให้กูรินก่อนป่ะ เพราะฉะนั้นพยานจะถอนตัวก็ได้ ก่อนที่เราจะมีการสอบสวนกันขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่า น้องเกรียงศักดิ์เป็นเจ้าของมาเลยจริง พยานได้รับรางวัลด้วยใช่ คือถ้ารับเงินก็ได้หนึ่งล้าน คนละล้านเด้อเหรอครับคนละล้านคนละล้านจ้า ถ้าจะแต่งงานด้วยก็ได้ ถือว่ามีโชคลาภก็อยู่ในเหตุการณ์ มีสาวอาสาด้วยจะไม่ลูกไหมทอง มีสองคนพอดีค่ะเสด็จพ่อสวยทั้งนั้นเลย ถ้าจะแต่งงานก็รับเงินไม่ได้ถ้ารับเงินก็แต่งงานไม่ได้ เอาว่าไง เกิดนายเกรียงศักดิ์เป็นเจ้าของมาลัยนี้จริงนายหนูนุ้ยและนายเท่งจะแต่งงานหรือรับเงิน ไอ้ยะ คราวนี้ทำใจลำบาก ตั้งลานนู่นจริงแต่ว่าเมียก็รู้ห้ามนัดนี่เจ้าเมืองให้มึงนึกก็ได้ ตึงปลายจริงอะต้องม่อนต้องอะไรของเรานะเจ๊นะ กูถ้าได้เมียงามเหี่ยวก็ไม่ตุ่มนี่กูจานข้าวกินในเม็ดนี่กู เอาว่าไงนายเท่งนายนุ้ยถ้าแบบนี้ครับทำไม อ่าผมว่าก็รับเงินราคาแสนแต่งงานเราห้าปีผมค่อยเลิกเอาไม่ได้เอาอย่างเดียว เข้าใจอย่างเดียวไหมล่ะนายเท่งว่าไงแต่งงานครับ ได้เมียงามสักที โอ้ยไรกูใจใบโดนแต่กูลากไอ้ตั้งนาน นายหนูนุ้ยแต่งงานครับนายเกรียงศักดิ์ยอมรับว่าเป็นมาลัยของเธอแน่นะ ครับผมอาฉันเก็บแล้ว นายเท่งถอยหลังไปหนึ่งก้าว นายหนูนุ้ยถอยหลังไปหนึ่งก้าวนายเกรียงศักดิ์ปฏิญาณตนว่าถ้าคำกล่าวทั้งหมดนี้ไม่เป็นความจริงผมขอรับโทษทุกอย่างขอให้สวรรค์ลงโทษครับผมได้จริงๆชื่อเกรียงศักดิ์เหรอครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบสี่ครับบ้านอยู่ที่ไหนบ้านหนองเปลียงครับบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ที่สิบครับบิดาล่ะเสียชีวิตแล้วครับมารดาล่ะชื่อนางสาวอายุหกสิบเจ็ดปีครับได้รับมาลัยเมื่อไหร่เมื่อวานครับเวลาตอนบ่ายครับกี่โมง ผมไม่มีนาฬิกาครับต้องข้ามกล้องไปแล้ววัดหนูหยุด ใครสั่งให้พูดเลยนายหนูนุ้ย มาช่วยช่วยแรงกันนะ วันนั้นมันเว้นพลือเตงกู ต้องหัวล่วงหันแก่ๆแล้วเลย แก่ๆจึงพ้นตกตั้งวัน กูพูกนาฬิกาไป นาฬิกาของกูวันนึกกี่เดินก็เดินหลังนึกกี่หยุดก็หยุด หลังตีก็ลาออกจากเวลาก็ไปโยกกรมอุตุ คอยนาคา โยกกรมอุตุเปลือน้ำเต็มทั้งเรือนก้นตอกเหลาเลยนะ เขาแจ้งเรื่องอุตุด้วย ใจเป็นนี่นะกาเดี๋ยวนั้นหลังตีตีสิบสองห้าวัน เดินมาในวัดพอล่วงมาอ้อโยมมาแล้วจ้าที่จันเตียง นะครับที่แต่ได้แล้วโยมกูหยอกแล้วที่สิบครึ่งก็สิบครึ่งเลยพอล่วงเออ เออช่วยเกณฑ์ข้าวที่กูเกณฑ์ให้เจ็ดพอแกจันได้จามครูใหญ่มาโรงเรียนเลิกแล้ว เอ้าพอล่วงจันไรกรรมแล้วอะ แล้วโยมนุ้ยว่าที่สิบครึ่งพอเวลาอินเดียนู่นใหญ่เวลาเมืองเราอะ นี่นายหนูนุ้ยนั่งให้เรียบร้อยอย่าโกหกครับ แกรู้พลือว่า นายหนูนุ้ยอย่าไปเทียบเวลาเมืองอินเดียได้ถูกต้องเหรอ โกหกใช่ไหมครับ และตอนที่นายเกรียงศักดิ์รับพวงมาลัยนี้เป็นเวลาตอนบ่ายแต่ไม่มีนาฬิกา บอกไม่ได้ว่าเวลาเท่าไหร่ ใช่ครับพอได้รับพวงมาลัยรู้สึกเป็นไง ผมรู้สึกเฉยๆครับโอ้ยตายแล้วเด็กแม่ค่ะไม่ปลื้มใจเลยหนูไม่มีค่าอะไรเลยเหรอมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะเกรียงศักดิ์ เธอได้มีตำแหน่งถึงตรงนี้มนุษย์มันมีกิเลสกันทั้งนั้นแหละไหนให้เหตุผลนี่ทำไมรู้สึกเฉยๆไม่ยินดียินร้ายอะไรเลยเลย ผมอ่านไม่ออกครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นพวงมาลัยอะไร อ๋อมันอ่านหนังสือไม่ออก แม่เต็มคนอ่านหนังสือไม่ออกดีกูตาหนังสือออกตายแล้ว เรือเดินตามดน พอเดินตามยาวดนคนตอกไม่แต่หยุดหน่อย ก้าวไปนั่งบนหม้อไขว่คว้าแรงสูงมึงแลดิ เขาเกี้ยนจังหวะอยากเข้าใกล้อันตรายไฟแรงสูง กูขึ้นนั่งบนหม้อ มันไม่จอดจอดกูอ่านไม่ออกบากันเลย จอดกับว้าวเลยมัน กูนั่งน้อยแลกลูกมันนี่ตับใจจอดแลบอยู่แปลมแปลมแต่แม่มันน้ำเลย อย่าจอดก็ลูกเออก็อ่านไม่ออก <coughs> นายหนูนุ้ยออกออกกันแล้วกันว่าจบแล้ว เสียอุบาทจริง แล้วเธออ่านหนังสือไม่ออกได้รู้ได้ไงเป็นมาลัยของลูกเราอ่ะ ตอนนั้นแม่ผมนอนหลับอยู่ครับแม่ผมพออ่านหนังสือได้พ่อผมเคยสอน พ่อผมเอ่อท่าน จบ พระมหาปรริญญาเคยเป็นครูครับแต่เสียชีวิตไปแล้ว และพอรู้ว่าเป็นมาลัยลูกเรานี่รู้สึกยังไงอ่ะผมกลัวมากครับ แม่บอกว่าเป็นบุญกุศลที่กตัญญูรู้คุณต่อแม่ ผมจะนำมาลัยมาคืนให้ท่านนะครับ นำมาคืน ครับ แต่งงานหรือยังเนี่ยยัง เราไม่มีนโยบายรับคืนประกาศไปแล้วว่าใครได้รับมาลัยนี้เมื่อเป็นโสด จะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาไม่สำคัญ ฉันจะเธอแต่งงานกับไหมทองลูกฉันแต่งไหมผมจนนะครับ ฉันถามว่าแต่งไม่แต่งไม่ได้ถามว่ารวยหรือจน ตอบให้ตรงประเด็นดิลูกแต่งไหมหนังสือก็อ่านไม่ออกฉันถามว่าแต่งไม่แต่งแต่แกไปแก้นโม่ไม่กินเนาะ โม่ลังหนังตามึกนี่ดิ้นยืนมาจ้ะ จำใจเต่าได้ดิ กูจริงแล้วนายหนูนุ้ยขอขอยอก็ได้ครับ ชาติเพศจริงดิ เอาตอบมาดิตอบมาดิเต้ไม่ต้องกลัวนะ แต่งไหม แต่งครับแต่งแล้วพอแต่งงานแล้วแม่เธอ อ๋อแม่สั่งว่าให้ผมไปรับแม่ด้วยรับไปไหนรับมาอยู่กับผมอ่ะแล้วเธออยู่ที่ไหนไม่ทราบครับนายเกรียงศักดิ์ตัดสินใจซะนะ แม่เธอไม่มีสิทธิ์ในมาลัยพวกนี้เพราะเธอเป็นเจ้าของเธอเป็นผู้ได้รับ เพราะฉะนั้นฉันเป็นดองกับชาวนานี่ฉันไม่เอา ฉันรับแม่เธอไม่ได้หรอก ฉันก็ไม่แต่งงานด้วยค่ะแต่แหมแม่ผัวเป็นคนชนบทนะเอาแล้วผมจะเอาแม่ไว้ที่ไหนเอาแล้วฉันจะไปรู้เหรอ ขออนุญาตครับทำไมเรื่องนี้ผมช่วยได้ครับช่วยไง มานี่ดิ ท่านออกตังค์จากสี่พันครับ ทำไม นาเจ้าก็ไปตักน้ำบ่อผมคอยปลักไอ้ปลัดบ่อเนี่ยพี่หนุ่ย แม่ผมอ่ะแต่มึงไปห่วงไรนุ่นหนาวไอ้แก กี่วันก็แกตายเลยเรามาอยู่ตรงนี้โตพี่หนุ่ยแม่นะ เธอรับปากว่าแต่งงานแล้วเธอไม่มีสิทธิ์จะมาออกความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้นสี่พันเรียบร้อยนายหนูนุ้ยเรียบร้อยครับ ผมปลักไอ้เล่นบึ้มในบ่อ แต่ก็เดี๋ยวผมใช้ตังปลาแองเป้าบ่อได้เลย ไปนั่งเดี๋ยวฉันจะจ่ายให้สี่พันครับพี่หนุ่ยอย่าไปทำแม่ผมนะพี่หนุ่ยไอ้จังมึงอยู่ไอ้บายบายไปจัง นั่งให้เรียบร้อยนายเกรียงศักดิ์ นายเท่งครับวันนี้ดิ ฉันจ่ายเงินให้นายเท่งสี่พันด้วย ไปร่วมปฏิบัติการกับนายหนูนุ้ยให้มันเสร็จเรื่องราวนี้ อย่างรีบด่วนที่สุด สี่พันนะนายเท่งนะ ผมเหยาเลยครับ ทำไม ทำไมไม่เอาอ่ะ อย่าพูดนะครับฉันรวมเป็นเรื่องความผิดพลาด พูดเลยนายเท่งอยากพูดอะไรพูดสิเราไม่เอาโทษอยากพูดอะไรพูดเลย ผมผิดหวังครับผิดหวังเรื่องอะไรผมไม่คิดว่าฐานนี้ให้ลูกอกตัญญูต่อพ่อแม่ครับ น่าเศร้าครับแกเป็นคนดี น้องเกรียงศักดิ์ได้เติบโตขึ้นมานี่เพราะน่าเศร้าครับ แต่นี่ท่านเอาลูกแต่ไม่เอาแม่เลยว่าไม่เกี้ยนติดไปแต่พวกมาเลยบ้านผมซื้อนมจีนก็ให้น้ำแกงกันไม่ใช่ปักสังหรอก ถ้าคนอื่นพูดนะครับ ผมไม่ยอมนะครับ ผมจอกหน้าแตกแต่ฐานนั้นไม่พลื้อแล้วนี่เป็นเหตุผลของฐาน นี่นายเทพว่าฉันมันไม่ใช่เป็นไม่ดูแลประชาชนหรือไม่ใช่ฐานดูแลแหละ ฐานเหมือนดวงอาทิตย์นี่ครับ แสงสว่างมาพวกผมหยอดยาแหลกๆบางทีแสงไม่ถึงทำไมมันมาติดไอ้กิโลหมูบาทดู มึงด่าใครเด้งด่ากิโล ไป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 นั่งไป ติดแล้วแล้วกู นายเกรียงศักดิ์ตัดสินใจด้วยตัวเอง จะแต่งงานกับลูกเราหรือจะกลับไปหาแม่ โอ้ยเกรียงศักดิ์ของแค่นี้พี่นุ้ยช่วยได้ใช่ไหมนุ้ยกลับได้แต่กับปึ้มเดียวนี่ ผมทำไม่ได้หรอกครับผมจะคืนมาลัยให้ท่าน และก็ไม่รับ อะไรทั้งสิ้นแล้วล่ะครับ ขอให้ผมได้กลับไปหาแม่มันปล่อยก็ไปเลยเด็ดพ่อเอาไปไม่อยากอยู่สบายไปหาแม่ ผมลาครับ ตามไอ้เจ๋งย้อน ไอ้จ้ะ นายเกรียงศักดิ์กลับมานี่ก่อน ทำไมครับ นับแต่วินาทีนี้เธอเป็นลูกเขยเราอันสมบูรณ์ แม่นี่กลัวเธอจะหลงกลองค์ราชานะลูกนะ ฉันอยากจะพิสูจน์ดูว่าเธอมีความ บริสุทธิ์ใจจริงใจไหมถ้าเธอทิ้งแม่มาจะแต่งงานฉันก็ไม่รับแม่ก็ยังทิ้งได้ชาติบ้านเมืองทำไมจะทิ้งไม่ได้ ฉันก็ไม่แต่งค่ะแม่ทิ้งได้ทำไมเมียจะทิ้งไม่ได้ โอ้ เพื่อนของเธอคนหนึ่งนะ เรารับไว้ได้ แต่อีกคนหนึ่งเลวรับไม่ได้นั่นแหละทีหลังอย่าด่านายจำไว้ตามมึงงั้น มึงอย่าเอามือลูบรถกูนะ นายแท่งนี่ฉันเป็นองค์ราชาในพระมหานคร สองแควมาเป็นเวลาเกือบสามสิบปีเลยไม่มี คนไหนกล้าด่า อย่างนายเท่ง อุบาทนี่อุบาท บางทีฉันแกล้งทำผิดต่อหน้า ก็ถูกประจบประแจง สอพลอเพื่อจะเอาขีดเอาขั้น แต่นายแท่งนี่ด่าด้วยอุดมการณ์ด่าด้วยคุณธรรม คนอย่างนายแท่งอยู่ใกล้ชิดคนไหนคนนั้นน่ะจะเป็นผู้ที่มีกระจกเงาที่ดีที่สุดอยู่ใกล้ๆ เพราะฉะนั้นนายแท่งได้รับเงินหนึ่งล้านนะ บ้านหนึ่งหลังเมียหนึ่งคนรถหนึ่งคัน นายหนูนุ้ยนี่เลว หวังประโยชน์สุขส่วนตัวเองไม่คิดถึงบาปบุญคุณโทษจะไปผลักนางสาวให้ตกบ่อให้ตาย คนอย่างนี้เลว รางวัลทั้งหมดตัด ติดคุกด้วยสิบปี นุ้ยตกลงรถเบนซ์มึงสี่ร้อยเพิ่น สี่เดียวกันแลกกับว่าโลงแหมมึงเอา ได้ยินหรือยังนายหนูนุ้ย ได้ยินครับ ผมติดคุกสิบปีแต่ฐานก็ต้องติดมั่ง <laughs> ใครมีอำนาจมาสั่งให้ข้าติดคุกนายหนูนุ้ย อ่ามีไม่อำนาจแต่ผมพูดไอ้จบ ผมพลักจริงนะเจ้าพลักไอ้ปลัดบอแต่ว่าฐานจางผมแรงเงินนะ สี่ปันจางผม ผมแรงนี่ อันนี้ถ้าผมไม่ไปพลักฐานดีกาผมเราไม่ได้เคยพูดว่าฆ่านายหนูนุ้ยออกกันมั่งแล้วเลย คนอย่างนี้มันพูดจริงนะพี่น้องเออเดี๋ยว อ้าวทีหลังไม่เอานะนายหนูนุ้ยทำอะไรต้องคำนึงถึงคุณธรรมนะ โอ้นี่ครับยกโทษให้สักครั้ง ที่ยกโทษให้นะไม่ใช่ว่าเรื่องอะไรคือนายนุ้ยทำเพื่อเห็นแก่นายเกียรติศักดิ์แต่สิ่งที่ทำนั้นมันไม่ดี ครับ รางวัลนะครับได้เหมือนเดิมครับ อันถ้ากูไม่แกล้งไม่ติดจริงแล้วลอนเดียนเจอไหมได้ มาโบไหม